พี่น้องเอ้ย เอาแนวกินแนวแซ่บมาอ้างกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมนูอีหยังวะติ ลืม ห่วย ลาบเห็ดขมยูคา เฮ้ยเนาะ ลาบเองลืมเองแซ่บเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หนักแล้วข้อย จักสิลาบจักสิก้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อนี่ วิธีทำก็ง่ายๆ นะคะทุกคน ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอมผักชี ผงนัวหลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาจักหน่อย อันที่เด็ดเด้อพี่น้อง ข้าวคั่ว โอ้ย นั่น ว่าแล้ว ครีเอเตอร์